คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำเลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางต่อไปนะครับ เลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือนั้นนะครับ ก็ลุงเนียงก็ได้ลงให้ท่านผู้ชมไปหลายงวดนะครับ หลายงวดแล้วนะครับ ก็มาดูสำหรับเลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือนะครับ งวดนี้นะครับ ก็ต้องติดตามกันนะครับ สรุป 2 ตัวบนสรุป 2 ตัวล่างนะครับ ลุงเนียงก็ได้ให้ท่านผู้ชมไปครบแล้วนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ดูนะครับ นี่ก็คือเลขวิ่งไม่ใช่ขออภัยนะครับ อันนี้เป็นสรุป 2 ตัวบนนะครับ ก็วิ่ง 1 กับ 9 นะครับ อันนี้จับคู่ให้นะครับ ก็ท่านผู้ชมชอบหรือไม่ชอบก็ลองนำไปพิจารณาดู อันนี้เป็นสรุป 2 ตัวบนนะครับใครยังไม่ได้ก็แคปเอาไว้ดูนะครับ ก็มีมาครบ 2 ตัวบนด้วยนะครับเป็นสูตรนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ทีนี้ก็มาดูอีก อันนี้เป็นสรุป 2 ตัวล่าง ลุงเนียงก็ได้ลงให้ท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ ก็ ตัวเลขอาจจะหลายตัวหน่อยนะครับ เป็นสรุป 2 ตัวบน 2 ตัวล่างตัวเลขจะเยอะหน่อย มันจะมาตัวเลขน้อยก็อีกครั้งหนึ่งก็คือคัดมาแล้วก็คือโค้งสุดท้ายนะครับ ต้องรอติดตามนะครับ โค้งสุดท้ายจะได้เฉพาะตัวเน้นๆนะครับ โค้งสุดท้ายสำหรับสรุป 2 ตัวล่าง 2 ตัวบนนั้นส่วนมากจะเป็นชุดเต็มนะครับ ก็จะได้ตัวเลขหลายตัวหน่อยนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมก็สามารถเลือกเอานะครับ คู่ตัวเลขที่ท่านผู้ชมชอบ หรือไปตรงใจท่านผู้ชมก็ค่อยนำไปเล่นนะครับ เอาล่ะทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันนะครับ เลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือกันนะครับ เลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือนะครับ เลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือ ก็เดี๋ยวนะครับ ก็คือจะให้ดูย้อนหลังหน่อยสัก 3 งวดนะครับ เลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือนะครับ งวดให้ดู 3 งวดก็คืองวดที่ 1 เดือนกรกฎาก็งวดที่ 16 เดือนกรกฎาแล้วก็งวดที่ผ่านมาก็คือวันที่ 1 เดือนสิงหานะครับมาดูงวดที่ 1 เดือนกรกฎาคมนะครับ ย้อนหลังไป 3 งวดนะครับนี่งวดที่ 3 ก็ให้วิ่ง 1 กับ 5 นะครับ ก็เลขวิ่งก็มานะครับ ส่วนจับคู่ไม่เข้านะครับ ก็แต่เลขวิ่งนั้นมานะครับ ทีนี้งวดต่อมานะครับ ก็วันที่ 16 เดือนกรกฎาคมนะครับ ให้วิ่ง 4 ตัวเดียวนะครับ วิ่ง 4 ตัวเดียว ก็เข้าที่บนนะครับ หลักหน่วยบนข้างบนออก 3 2 4 นะครับ เห็นไหมครับ ก็ 4 ตัวเดียว อันนี้ให้ 3 7 4 นะครับ เกือบจะแตก 3 ตัวบนนะครับ ถ้าเป็น 3 2 4 ก็ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็มางวดที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ให้วิ่งตัวเดียวนะครับ ก็คือ 0 นะครับ ก็มาล่างนะครับ 2 ตัวล่างออก 50 นะครับ อันนี้เป็นเลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือนะครับ 3 งวด เลขวิ่งเข้ามาติดกัน 3 งวดนะครับ อันนี้ยังไม่หลุดนะครับ เฉพาะเลขวิ่งนะครับ ส่วนเลขจับคู่นั้น ไม่เข้านะครับแต่เลขวิ่งนั้นเข้า3งวดติดนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะครับ มาดูงวดนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตขีด เส้นซะหน่อย นะครับ มาดู ว่า เลขวิ่งจะได้เลขวิ่งอะไรเลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือนะครับ งวดนี้นะครับได้เลขวิ่ง2ตัวนะครับ งวดที่แล้วได้เลขวิ่งตัวเดียว งวดนี้ได้เลขวิ่ง2ตัวนะครับ วิ่ง9กับ1นะครับ ตัวเน้นนะครับสำหรับเลขวิ่งตัวเน้นก็คือ 9นะครับ ตัว9ก็คือตัวเน้นนะครับ ทีนี้จับคู่ได้เลขอะไรมั่งนะครับมาดู งวดนี้ให้3ตัวด้วยนะครับ3ตัวก็คือ394นะครับ แล้วก็194 594นะครับ จับคู่2ตัวนะครับ ก็จะได้91 93 94แล้วก็79นะครับเอาละครับ ก็ เน้น 9 นะครับ เน้น 9 ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ว่าชอบตัวไหนนะครับ ถ้าให้ลุงเนียงเน้นนะครับ ลุงเนียงก็จะเน้นที่ตัวนี้นะครับ ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียว เป็นงวดประจำวันที่ 16 เดือนสิงหา 68 นะครับ ท่านผู้ชม เห็นตัวเลขแล้วมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็ถ้าตรงใจหรือว่าชอบก็จัดนะครับ ถ้ามันขัดก็ผ่านไปนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ สวัสดีครับ